ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าแสวงหาเพียงพระองค์ โปรดให้บริบูรณ์เติบโตหลั่งไหลดังน้ำที่เอ่อล้นทั่วแผ่นดิน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็นให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์
พระธรรมเอสเธอร์บทที่ 5 ในวันที่ 3 เอสเธอร์ทรงฉลองพระองค์ตามยศ เสด็จเข้ามายืนที่ลานชั้นในหน้าท้องพระโรงขณะที่กษัตริย์ประทับเหนือพระราชบัลลังก์ เมื่อกษัตริย์ทอดพระเนตรเห็นพระนางเอสเธอร์ทรงยืนอยู่ที่ลานชั้นใน ก็ทรงพอพระทัยในตัวพระนาง และทรงยื่นคทาทองคำให้เอสเธอร์ พระนางจึงเสด็จเข้ามาใกล้และแตะยอดคทา แล้วกษัตริย์ตรัสถามว่า มีอะไรหรือพระราชินีเอสเธอร์ เจ้าต้องการอะไรหรือ แม้กึ่งราชสมบัติเราก็จะให้ เอสเธอร์ทูลว่า หากฝ่าพระบาทจะทรงกรุณา หม่อมฉันใคร่ขอกราบทูลเชิญฝ่าพระบาท เสด็จมายังงานเลี้ยงซึ่งหม่อมฉันจัดถวายในวันนี้ โดยให้ฮามานตามเสด็จมาด้วย กษัตริย์ตรัสว่าไปเรียกฮามานมาทันที เราจะได้ทำตามที่เอสเธอร์ขอ กษัตริย์จึงเสด็จมายังงานเลี้ยงซึ่งเอสเธอร์จัดถวายโดยมีฮามานตามเสด็จ ขณะกำลังเสวยเหล้าองุ่น กษัตริย์ตรัสถามเอสเธอร์อีกครั้งว่า ตอนนี้ บอกสิว่าเจ้าต้องการสิ่งใด เราจะยกให้แม้กึ่งราชสมบัติ เอสเธอร์ทูลว่า คำทูลวิงวอนของหม่อมฉันคือ หากฝ่าพระบาทจะทรงกรุณาหม่อมฉันและประทานตามที่ทูลขอ ก็โปรดเสด็จมายังงานเลี้ยงที่หม่อมฉันจะจัดถวายอีกในวันพรุ่งนี้ และให้ฮามานตามเสด็จ แล้วหม่อมฉันจะทูลให้ทรงทราบทั้งหมด วันนั้นฮามานกลับออกไปด้วยความสุขและเบิกบานใจ แต่ครั้นเห็นโมรเดคัยที่ประตูพระราชวัง และสังเกตว่าโมรเดคัยไม่ได้ยืนขึ้นหรือพินอบพิเทาก็โกรธแค้นโมรเดคัยมาก แต่ฮามานควบคุมอารมณ์ไว้และกลับไปบ้าน เมื่อฮามานเรียกเพื่อนพ้องกับเสเรศภรรยาของเขามาแล้ว เขาก็คุยโอ่ถึงความมั่งคั่ง ถึงบุตรชายทั้งหลายของตน และถึงการที่กษัตริย์ทรงเลื่อนยศตำแหน่งแก่ตน และที่ตนได้รับการยกย่องเหนือกว่าขุนนางและข้าราชบริพารทั้งปวง ฮามานกล่าวอีกว่า ยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด เราคนเดียวเท่านั้นที่พระราชินีเอสเธอร์ทรงเชิญให้ตามเสด็จกษัตริย์ไปในงานเลี้ยงที่พระนางทรงเตรียมไว้ แล้วพรุ่งนี้พระนางก็ได้เชิญให้เราตามเสด็จกษัตริย์อีก แต่ทั้งหมดนี้ไม่ทำให้เราอิ่มใจเลย ตราบใดที่ยังเห็นเจ้ายิวโมรเดคัยนั่งอยู่ที่ประตูพระราชวัง เสเรศภรรยาของฮามานและเพื่อนๆของเขาจึงแนะนำว่า ท่านจงให้คนทำตะแลงแกงสูง50 ศอก แล้วเช้าวันพรุ่งนี้ท่านจงทูลขออนุญาตกษัตริย์แขวนคอโมรเดคัยบนตะแลงแกง จากนั้นท่านก็จะตามเสด็จไปงานเลี้ยงนั้นด้วยความสบายใจ ฮามานชอบใจในความคิดนี้มาก และสั่งให้สร้างตะแลงแกงไว้
หวังว่าพี่น้องจะได้รับข้อคิดจากการอ่านเอสเธอร์บทที่ 5 นะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์อย่างไร แล้วก็พระเจ้าต้องการจะตรัสกับพี่น้องอย่างไร ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่ 13 ครับ พระคัมภีร์บันทึกว่า แต่สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดไม่เป็นประโยชน์แก่ข้า ตราบที่ข้าเห็นโมรเดคัยคนยิว นั่งอยู่ที่ประตูของพระราชวัง นี่ก็คือความคิดคำพูดของฮามานที่มีต่อโมราเดคัย ชาวยิวคนเดียวในอาณาจักรเปอร์เซียที่ไม่ยอมก้มหัวไม่ยอมแสดงความเคารพกับเขา และทำให้โมราเดคัยมีความแค้น มีความโกรธ และมีรากขมขื่น ซึ่งทำลายชีวิตของเขาในที่สุด พี่น้องครับ ฮามานนั้นได้รับสิ่งที่ดีมากมายทั้งเรื่องส่วนตัวและครอบครัวรวมทั้งตำแหน่งหน้าที่ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้น่าจะให้ความสุขความยินดีกับฮามาน แต่ฮามานยอมให้เรื่องเล็กน้อยที่เกิดขึ้น คือการที่โมราเดคัยไม่ยอมรับไม่ให้เกียรติเขา มาบดบังความชื่นชมยินดีทั้งหมดในชีวิต และนำชีวิตของเขาไปสู่หายนะ พี่น้องครับในโลกแห่งความบาปนี้ เราคงจะไม่สมหวังทุกเรื่องในชีวิตและงานรับใช้ แต่เราจะต้องเรียนรู้ที่จะขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เราต้องจดจ่อในสิ่งดีมากมายที่เรารับ ไม่ใช่จดจ่อกับสิ่งไม่ดีสิ่งเดียวที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา พระคัมภีร์สั่งให้เราคิดแต่สิ่งที่ดี สิ่งที่ทรงคุณ สิ่งที่น่านับถือ สิ่งที่มีเกียรติ ฮามานมีเรื่องดีๆมากมาย ที่เกิดขึ้นในชีวิตที่เขาควรจะคิดถึง เขาไม่ใช่คนเปอร์เซีย แต่เขาก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคนที่มีอำนาจสูงที่สุดคนหนึ่งในเปอร์เซีย เขามีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมากมาย แต่ฮามานหมกมุ่นกับเรื่องของโมราเดคัยเพียงแค่เรื่องเดียว และสิ่งนี้ทำลายความสุขในชีวิตของฮามาน ฮามานมีรากขมขื่นกับโมราเดคัย พี่น้องครับ รากขมขื่นเป็นเหมือนมะเร็งร้ายที่ฝังตัวอยู่ภายในร่างกายของเรา เราจะต้องรีบจัดการ เพราะว่าถ้าเราไม่รีบจัดการ มะเร็งร้ายจะขยายตัว และทำอันตรายต่อชีวิตของเราได้ รากขมขื่นเป็นมะเร็งฝ่ายวิญญาณของคริสเตียน และวิธีที่จะตรวจสอบว่าเรามีรากขมขื่นกับใครหรือไม่ ก็คือเมื่อเราคิดถึงคนคนนั้น เมื่อเรามองเห็นใบหน้าของคนคนนั้นแล้วเรารู้สึกอย่างไร เรารู้สึกเฉยๆ หรือเรารู้สึกโกรธและไม่ชอบหน้าเขา ถ้าเรารู้สึกอย่างนั้นแสดงว่าเรามีปัญหาแล้วครับ ต้องรีบไปแก้ไขปัญหานะครับ ตามหลักการพระคัมภีร์มัทธิวบทที่ 18 คือไปเคลียร์ปัญหากับพี่น้องหรือกับบุคคลคนนั้นที่นะครับมีเรื่องที่ทำให้เราไม่สบายใจ เพื่อที่จะไม่ให้เรามีรากขมขื่นและจะนำชีวิตของเรานะครับไปสู่ปัญหามากมายเหมือนที่เกิดขึ้นกับเฮมาน พี่น้องครับ อย่าให้เราจดจ่ออยู่กับปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา นะครับ และละเลยไม่ขอบคุณพระเจ้ากับสิ่งดีมากมายที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเรา มีคนคนหนึ่งเขาบอกว่าให้เรา ขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่ เรามี ไม่ใช่ให้เราบ่นต่อว่าพระเจ้าในสิ่งที่เราไม่มี ฮามานควรจะขอบคุณในสิ่งที่เขามีในสิ่งที่เขาได้รับ แต่เขาไปบ่นต่อว่าในสิ่งเดียวที่เขาไม่ได้รับก็คือการแสดงความเคารพจากโมราเดคัย เขาทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ นะครับ พี่น้องอย่าให้เรื่องเล็กในชีวิตของเรากลายเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตของเรา ในโลกแห่งความบาป ถ้าชีวิตของเราประสบกับความสำเร็จมากกว่าประสบกับความล้มเหลว เราก็ควรจะพึงพอใจแล้ว เราไม่ควรจะคิดว่าเราต้องสำเร็จทุกเรื่องเราต้องได้รับสิ่งที่ดีทุกเรื่องชีวิตของเราจะต้อง perfect ทุกอย่างจะไม่มีอะไรเลยเกิดขึ้นกับเราเราเป็นคน perfectionist อย่าไปเป็นอย่างนั้นเพราะว่าในโลกแห่งความบาปไม่มีทางที่เราจะเป็นอย่างนั้นได้ ผมตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นใครที่ มีความสุขทุกเรื่องในชีวิตเลย มันต้องมีบางเรื่องที่มีความสุขบางเรื่องมีความทุกข์มันต้องมีบางเรื่องที่ประสบผลสำเร็จมีบางเรื่องที่ล้มเหลว ในชีวิตของเรา ขอให้เราประสบความสำเร็จมากกว่าล้มเหลวสักเรื่องหนึ่งเราก็ควรจะขอบคุณพระเจ้าแล้วนะครับพี่น้องจดจ่อในสิ่งที่ดีที่พระเจ้าให้ อย่าไปจดจ่อในสิ่งที่ ไม่ดีบางสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรามีพี่น้องหลายคนที่หนุนน้ำใจเราในคริสตจักรจดจ่ออยู่ที่ พี่น้องหลายคนที่หนุนน้ำใจเราในคริสตจักรอย่าไปจดจ่ออยู่กับพี่น้องบางคนที่อาจจะไม่หนุนน้ำใจเราอาจจะพูดวิพากษ์วิจารณ์เรา อาจจะโพสต์สิ่งที่ไม่ดีแก่เราเป็นเพียงคนคนเดียวหรือเป็นคนส่วนน้อยในคริสตจักรอย่าให้คนส่วนน้อยในนั้นมาขโมยความยินดีของเราได้เห็นไหมครับดังนั้นให้เราจดจ่ออยู่ที่สิ่งที่ดีแล้วก็แม้นเปาโลนะครับพี่น้องเขามีปัญหาคือเขามีหนามใหญ่ที่อยู่ในชีวิตของเขาซึ่งอาจจะเป็นศัตรูหรืออาจจะเป็นคนที่คอยโจมตีเขาสงสัยสิทธิอำนาจแห่งความเป็นอัครทูตของเขาหรืออะไรก็ตามคนที่เสียผลประโยชน์คนเหล่านี้เคยโจมตีเขาเคยมีเรื่องมีราวทำให้เขาอึดอัดใจแต่พี่น้องสังเกตไหมครับว่าเปาโลมีหนามใหญ่แล้วเขาอธิษฐานขอพระเจ้าให้เอาออกไปเรื่องที่เขาอึดอัดนะครับ แต่ว่าแม้ว่าพระเจ้าไม่ได้เอาออกไปแต่สิ่งเหล่านั้นไม่ได้เป็นอุปสรรค ต่อเปาโลในการรับใช้พระเจ้า เปาโลไม่ได้บอกว่าไม่มาโบสถ์แล้วเพราะมีหนามใหญ่และพระเจ้าไม่เอาออก เปาโลบอกว่าไม่รับใช้พระเจ้าแล้วเพราะอึดอัดกับหนามใหญ่ที่คอยทิ่มแทงอยู่ตลอดเวลาแต่เปาโลจดจ่ออยู่ที่งานรับใช้พระเจ้าและเขาประสบความสำเร็จก็เปิดโบสถ์มากที่สุดในมากกว่าใครเขาประกาศข่าวประเสริฐไปจนสุดปลายแผ่นดินโลกที่ไม่มีใครไปประกาศก่อนเขาทำงานสำเร็จเขาจบชีวิตลงโดยหนามใหญ่ยังอยู่ในชีวิตของเขา อันพี่น้องก็อย่าคิดว่าเราจะต้องไม่มีอะไรเลยในชีวิตเราจึงสามารถจะรับใช้พระเจ้าได้เราสามารถจะรับใช้พระเจ้าต่อไปแม้ยังมีปัญหาแม้ยังมีคนเข้าใจผิดแม้ยังมีหนามใหญ่เกิดขึ้นเอเมนไหมครับนั่นคือสิ่งที่เราควรจะเรียนรู้การจดจ่ออยู่ที่พระพรไม่ได้จดจ่ออยู่ที่พระเจ้าไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่มีปัญหาแต่เราจะจัดการกับปัญหานั้นอย่างไร และเรายังคงเดินกับพระเจ้าเรายังคงรับใช้พระเจ้าหรือไม่ชีวิตคริสเตียนไม่ได้เป็นชีวิตที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ ทางของคริสเตียนนั้นอาจจะมี เศษแก้วจะมีอุปสรรคมีปัญหาต่างๆแต่สิ่งที่เรามีที่ไม่เหมือนกับคนอื่นก็คือเรามีพระเจ้าที่อยู่ด้วยกับเราอยู่ในปัญหานั้นและพระองค์จะทรงช่วยกู้เราออกจากปัญหานั้นและแม้พระเจ้าจะไม่ได้นำออกไปจากชีวิตของเรา ตามเวลาที่เราต้องการ เหมือนที่เปาโลแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคที่จะทำให้เราเดินกับพระเจ้าและรับใช้พระเจ้าต่อไปเอาไหมครับดังนั้นขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่มีในสิ่งดีที่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้ อย่าบ่นต่อว่าพระเจ้าในสิ่งที่ไม่มีอย่าทำให้เรื่องบางเรื่องเล็กๆน้อยๆกลายเป็นรากขมขื่นที่ทำให้เราสูญเสียความชื่นชมยินดีในพระพรต่างๆที่พระเจ้าประทานให้อาเมนไหมครับให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าและขอบพระคุณพระองค์ที่เราได้รับบทเรียน จากชีวิตของฮามานที่เขา ไม่รู้สึกขอบคุณในสิ่งต่างๆสิ่งดีที่เขาได้รับอย่างมากมายในชีวิตเป็นคนที่มีอิทธิพลอันดับที่2รองจาก กษัตริย์อาหสุเอรัส ในแคว้นเปอร์เซียแต่เขาจดจ่ออยู่เรื่องเดียวคือเรื่องที่เขาไม่ได้รับการยกย่องให้เกียรติจากโมราเดไค เขามีสิ่งดีเป็นร้อยเรื่องแต่มีสิ่งไม่ดีเพียงหนึ่งเรื่องแต่เขาจดจ่อกับสิ่งไม่ดีในเรื่องนั้นกลายเป็นรากขมขื่นและทำลายชีวิตของเขาในที่สุดขอพระเจ้าช่วยเหลือให้เรามีใจขอบพระคุณจดจ่อในสิ่งที่ดีคิดถึงสิ่งที่ทรงคุณสิ่งที่น่านับถือสิ่งดีต่างๆที่พระเจ้าประทานให้คิดถึงพี่น้องที่หนุนน้ำใจเราในคริสตจักรสนับสนุนเราในการรับใช้อย่าคิดถึงคนบางคนที่อาจจะไม่หนุนน้ำใจเราอาจจะพูดไม่ดีเกี่ยวกับเราขอพระเจ้าช่วยเหลือแม้เราจะมีหนามใหญ่มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเราก็ยังคงรับใช้พระเจ้าประสบผลสำเร็จและเกิดผลได้เหมือนเปาโลที่ทำให้เราดูเป็นตัวอย่างอยู่แล้วเราขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราจะมีโอกาสได้ถามเผื่อคนที่ไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยนะพระคัมภีร์ลูกาบทที่9ข้อที่1ข้อที่2บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เมื่อนายพันมีสิทธิอำนาจเหนือพลทหารนายพันสั่งพลทหารก็ทำตามเมื่อคริสเตียนมีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเราสั่งโรคภัยไข้เจ็บก็ต้องเชื่อฟังเราเอาไหมครับเอามือวางตรงจุดที่เจ็บป่วยเลยครับแล้วหรือถ้าท่านสบายดีแต่มีคนที่รู้จักไม่สบายก็เอ่ยชื่อของเขาพร้อมกันพร้อมนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บวันนี้เราขอสั่งให้โรคดังกล่าวดังต่อไปนี้ออกไปจากชีวิตของคนทุกคนที่ฟังมานาจารย์ใหญ่อยู่นี้ไม่ว่าเขาอยู่ที่ใดในประเทศไทยสิทธิอำนาจไม่ได้ขึ้นอยู่กับระยะทางแต่ขึ้นอยู่กับความจริงในพระเจ้าของพระเจ้าโรคโควิดจงออกไปเส้นเลือดในสมองแตกเส้นเลือดไปเรื่องหัวใจตีบไซนัสไมเกรนต้อในตาความดันสูงความดันต่ำคอเลสเตอรอลสูงตับที่มีปัญหาไตที่มีปัญหาโรคกระเพาะอาหารโรคลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่โรคกรดไหลย้อนร้อนในการชาตามมือตามเท้าการเป็นอัมพฤกษ์การเป็นอัมพาตเนื้องอกที่เกิดขึ้นในทุกบริเวณในร่างกายมะเร็งที่เกิดขึ้นในทุกจุดของร่างกายโรคซึมเศร้าและโรคทุกโรคที่ไม่ได้เอ่ยชื่อมาแต่มีอยู่ตอนนี้เราสั่งในนามพระเยซูจงออกไปจากทุกร่างกายเดี๋ยวนี้อาเมน ขยับตัวดูด้วยความเชื่อเลยครับทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนถ้าดีขึ้นอธิษฐานเป็นครั้งที่2เป็นครั้งที่3ถ้าเรามีความเชื่อเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอาเมนไหมครับ อย่าลืมนะครับทางด้านซ้ายมือของท่านมี QR code นะครับเมื่อท่านถ่ายรูปหรือเมื่อท่านสแกนท่านก็จะพบเมนูที่เป็นประโยชน์ต่อฝ่ายวิญญาณของท่านหลายเมนูด้วยกันเช่นเมนูมานาจารย์ใหญ่รับฟังได้ตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงครั้งสุดท้าย เมนูคำเทศนาของผมซึ่งมีคำเทศมากหลายร้อยคำเทศนาอยู่ในนั้นจะเป็นพระพรแก่ท่าน เมนู 18 บทก็คือบทเรียนที่เอาไว้สอนผู้เชื่อใหม่ให้เขาเติบโตกับพระเจ้านะครับส่งไปให้เขาฟังได้นะครับบทละประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้น ท่านอยากจะประกาศข่าวประเสริฐกับคนในครอบครัวแต่ไม่รู้จะพูดยังไงเข้าไปเมนูพระเจ้ามีจริงไหมไปเจอคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งนะครับ ส่งไปให้เลยครับรู้จักพระเจ้าได้อย่างไรเพื่อเขาจะมีโอกาสได้ฟังข่าวประเสริฐท่านอยากจะส่งคำพยานชีวิต ที่จะหนุนใจคนอื่นๆแล้วก็เข้าไปเมนูคำพยานชีวิตเลยครับมีหลายร้อยคำพยานชีวิตของคริสตจักรของเราที่ท่านจะส่งไปให้คนบางคนที่อาจจะมีประสบการณ์เดียวกันเราจะได้รู้ว่าพระเจ้าช่วยคนของเราให้รอดพ้นจากปัญหาได้อย่างไรพระเจ้าจะช่วยเขาได้อย่างนั้นเช่นเดียวกันท่านอาจจะมีคำถามบางคำถามที่ไม่รู้ว่าเป็นคริสเตียนทำสิ่งนั้นได้หรือไม่ทำสิ่งนี้ได้หรือไม่เข้าไปในเมนูถามตอบคำถามที่คริสเตียนมักจะถามก็ได้ตอบคำถามมาให้หลายคำถามแล้ว อย่าลืมนะครับส่ง ลิงก์มานาจารย์ใหญ่แชร์มานาจารย์ใหญ่ให้กับคนที่ท่านคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ต่อเขาพี่น้องท่านนั้นอาจจะอยู่ในที่ที่ไม่มีคริสตจักรมาก่อนประเทศที่ไม่มีคริสตจักรหมู่บ้านที่มีคริสตจักรหรืออาจจะมีคริสตจักรแต่ไปไม่ได้เนื่องจากสาเหตุเรื่องโรคภัยไข้เจ็บหรือเรื่องอื่นๆก็ตามส่งมานาจารย์ใหญ่ให้กับเขาให้เขากดติดตามทุกๆเช้า 9 โมงเช้าเขาจะได้รับพระพรจากพระวจนะของพระเจ้าพบกันใหม่วันพรุ่งนี้รายการมานาจารย์ใหญ่สวัสดีครับ
แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปร ยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลัง โตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมายเราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายไม่รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปรยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระอ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโต เพื่อพร้อมเป็นพรมากมาย เราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ ที่พระองค์ทรงพอพระทัย ที่อยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ อยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหนชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ ให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์